ร่างอัปเกรดใหม่ของข้าในที่สุดก็อัปเกรดเสร็จสิ้นสักที ไอ้พวก Speakerman Cameraman พวกเอ็งโดนฉันยิงไส้แตกแน่แฮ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 ่อัปเกรดปืนใหม่ของข้าสุดเท่ไปเลย ไฮ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ Skibidi Toilet G-Man ก็ได้อัปเกรดเป็นอีกหนึ่งร่างแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าร่างเดิมก็ได้นะครับ แต่มันอัปเกรดขึ้นมานั่นก็คือ ปืนนะครับทุกคนนี่แฮ่แฮ่แฮ่เป็นไงล่ะปืนของฉันได้อัปเกรดขึ้นมาแล้ว พวกแกโดนยิงไส้แตกแน่ นี่เลยนะครับทุกคนปืนนี่โหโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ยต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะโหดขนาดไหน มาฮะเดี๋ยวขอทดสอบหนึ่งหนึ่งหน่อยละกันนะครับ ผู้ที่จะมาหนึ่งหนึ่งกับ G-Man ร่างอัปเกรดนี้นะครับ ขอเอาเป็น Speaker Woman เลยละกัน นายต้องเจอกับผู้หญิงหน่อยนะเพื่อนโอ้โถแค่นี้ฉันรับมือได้สบายมาก ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกหนึ่งครั้งนี้มาดูกันเลย ใครคิดว่า Speaker Woman จะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์หนึ่งมา ใครคิดว่า Skibidi Toilet G-Man อัปเกรดจะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์2มาดูกันเลยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go นี่เป็นไงเจอปืนของฉัน <laughs> ยิงมาก็ยิงกลับไม่โกง ยังไงเอ่ยสำหรับ Speaker Woman ก็ยิงกลับได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามีปืนอยู่ที่มือ <laughs> แน่จริงก็จับฉันให้ได้สินี่ <laughs> เฮ้ยนี่เป็นไงปืนของฉันนี่เฮ้ยจะบินไปไหนวะเนี่ยไอ้ Skibidi G-Man เองจะบินหนีไปไหนนี่เป็นไงล่ะเจอปืนของฉันเข้าไป เฮ้ยว่าแต่ทำไม G-Man วิ่งหนีอย่างนั้นล่ะเพื่อน <laughs> มันเป็น กลหลอกของฉันเองเพราะว่าเองได้ตกน้ำลงไปแล้วเฮ้ยทุกคน Speaker Woman ตกลงไปในน้ำแล้วโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วทุกคน งั้นก็ให้ผู้ชนะนะครับเป็น G-Man ละกันโอ้โหเพราะว่าเราไม่เห็นคู่ต่อสู้ของเขานะฮะทุกคนรู้อยู่ตรงไหนหายไปเลยนะฮะทุกคนโอ้โห ในรอบนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่ากองทัพของ G-Man Upgrade จะโหดขนาดไหนกันนะฮะขอเพิ่มเฉพาะนี่เลยนะครับก็จะเป็น G-Man Skibidi Toilet Upgrade พวกนายได้โดนฉันยิงไส้แตกแน่ คู่ต่อสู้ของเขาในรอบนี้นะครับทุกคนเขาต้องเจอกับ ขอเป็นอัปเกรด cameraman ละกันนะฮะอัปเกรดแคมิราอยู่ไหนเอ่ยนี่อาเจิบนี่ถ้าตัวเดียวอาจจะไม่ไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนๆมาช่วยละกันแล้วก็เอาเป็น Speaker Woman มาช่วยละกันนะฮะทุกคนจากนั้นก็เอาเป็นลูกน้องนะครับ ให้มาช่วยละกันนะฮะก็จะเป็น Speakerman Boombox นะฮะจึ๊บๆนี่ยิงมายิงกลับไม่โกงแล้วก็ Camera Woman ยืนอยู่ด้านบนนี้เลยเพื่อนอ่ะจึ๊บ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 นี่ แล้วก็เพิ่มมาด้วยแคมเมราถือกระบองนะครับทุกคนจึ๊บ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 นี่อยู่ด้านหน้าไปนะครับ เพื่อที่จะรับ damage ไอ้พวก skibidi ไงล่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนนี่คือแก๊งของ cameraman มาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่าแก๊งของ cameraman จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา และใครคิดว่าแก๊งของ skibidi toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ 3 2 1 let's go นี่ได้เวลากระโดดขึ้นไปตัวทีที่ฉันกระโดดติดงั้นเจอพลังฉันหน่อยละกันนี่โอ้โหตอนนี้ดูเหมือนว่า skibidi G-Man จะไม่กล้าเข้ามาใน ฝูงของ cameraman นะทุกคนพวกมันอยู่ห่างๆนะฮะเฮ้ยฉันต้องรวมกลุ่มกันไว้ไม่งั้นฉันไม่รอดแน่นี่ยังไงล่ะแน่จริงก็มาให้ถึงตัวฉันสิ นี่ได้เลยเดี๋ยวฉันวิ่งไล่เก็บเองนี่แฮ่เป็นไงล่ะยังไงจะหนีไปไหนจ้านี่แน่จริงก็สู้ดิโอ้โหดูมันว่า G-Man Skibidi เริ่มจะไม่สู้แล้วทุกคนนี่มันไม่ยิงตอบโต้เลยเฮ้ยอะไรมาเนี่ยเพื่อนๆช่วยฉันหน่อยสิ ไอ้พวกนี้มันเริ่มจะบุกพวกเราแล้วนี่ติดเฮ้ยฉันวิ่งติดเฉยๆต่อฉันไม่วิ่งติดนะพวกเองน่าจะตายไปแล้วแหละอ่ะช่วยย้ายให้นะครับนี่เฮ้ยฉันยอมรับเพื่อนฉันขอโทษฉันไม่ปากดีแล้วหลังจากนี้เฮ้ยถ้าแกไม่ฟังฉันงั้นฉันจะฟ้องหัวหน้าฉันให้มาจัดการกับแก โอ้โหเรียบร้อยนะครับทุกคนเอ้ยยังเหลืออีกหนึ่งตัวนี่หว่าจัดการมันเลย Speaker Woman ได้เลยนี่จะหนีไปไหนจ้าไอ้ G-Man นี่ติดแล้วหนีไปไหนไม่ได้หรอกเอาระเบิดไปกินเรียบร้อยนะครับและผู้ที่ชนะคือแก๊งของ cameraman เย้ เรามาจัดทีมให้กับ skibidi ในรอบนี้กันดีกว่านะครับทุกคนเริ่มต้นด้วย skibidi อัปเกรด G-Man นะครับจากนั้นนะครับก็เพิ่มลูกน้องให้กับมันละกันนี่ลูกน้องสุดโหดเลยนะครับเนี่ยก็จะมี Multiverse ด้วยนะครับ Multiverse G-Man Skibidi อ้าวไม่ติดเพื่อน Multiverse มาซีนี่ Multiverse G-Man นะทุกคนแล้วก็มีนี่พ่นพิษด้วย ก็จะเป็นพ่นพิษ skibidi นะฮะ แล้วก็เพิ่มมาด้วย skibidi พวกปรสิตละกันนะครับอุ้ย G-Man ด้วยนะครับนี่เพื่อนๆของเขาคือ G-Man อาชีพนี้คือร่างที่แบบว่า ยังไม่ได้อัปเกรดนะทุกคนแล้วก็เพิ่มด้วย G-Man สุดโหดนี่ตัวนี้น่าจะโหดสุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เพิ่มมาด้วย skibidi toilet พ่นไฟในเอ้ยอันนี้เลยพ่นไฟแไอ้พ่นพิษนี่หว่าไม่ใช่พ่นไฟนะครับไอ้ตัวนี้มันพ่นพิษนะครับแล้วก็ต้องเจอกับสุดโหดนะครับนั่นก็คือพวกปรสิตนี่ปรสิต Speaker Camera และ TV Man จากนั้นนะครับก็จะเป็น skibidi ลูกน้องละกันนะฮะลูกน้องของพวกมันในรอบนี้นะครับก็จะเป็น skibidi toilet Error ละกันนะฮะนี่เอาไว้ตรงนี้เลย Error จึ๊บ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 นี่ก็จะมี Error นะครับแล้วก็เป็น skibidi เลื่อยละกันนะฮะหน้าตาสุดแปลกนะครับอ่ะ นี่จากนั้นล่ะครับแล้วก็เพิ่มมาด้วย skibidi ต้นไม้โอ้โหไอตัวนี้น่าจะแปลกนะครับนี่ skibidi ต้นไม้นะครับแล้วก็เพิ่มมาด้วย skibidi toilet เอาเป็นนี่แล้วกันฮะสำหรับเลื่อยสุดโหดนะครับจึ๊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 บนี่และนี่ก็คือแก๊งของ skibidi toilet โอ้โหเยอะมากๆเลยนะฮะมาคู่ต่อสู้ของพวก skibidi แนวรอบนี้พวกเองต้องเจอกับสุดโหดหน่อยละกันนั่นก็คือคอกแมนโอ้โหคอกแมนอีกแล้วครับทุกคนคอกแมนน่าจะล้มยากมากๆนะครับแล้วก็ไททันนี้ผมว่า2ตัวนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะฮะทุกคนมาแค่2ตัวนี้นะครับ มีโอกาสเอาอยู่นะครับแล้วก็เพิ่มมาด้วยลูกน้องละกันนะฮะก็จะเป็น Speaker Woman นะครับทุกคนแล้วก็เป็นรถของ cameraman นี่แล้วก็เพิ่มมาด้วยมีอะไรบ้างเอ่ยที่น่าสนใจ ก็จะเป็น Laser Man นะฮะเอาไว้ยิงพวกมันเช่นกันนะครับเพราะว่าพวกมันยิงได้เราก็ต้องยิงได้ดี แล้วก็เพิ่มมาด้วย Computer Man เอาไว้ด้านหน้านี้เลยนะครับสำหรับ Computer Man นะฮะ แล้วก็มี Speaker Woman ด้วยนะครับเราจะเอามาใช้หรือเปล่านี่เลยนะครับ Speaker Woman ขอยังไม่ใช้ละกันนะฮะเอ้ยร่างนี้ใช้ได้ไหม Speaker Woman อ้าวไม่มีหายเฮ้ยงั้นต้องเจอกับนาฬิกาแมนตัวเล็กละกันนะครับเอาไว้ตรงนี้เลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวสู้พวกมันไม่ได้พวกมันมาเยอะซะเหลือเกินนายต้องเจอกับเอาเป็นทีวีละกันฮะเมื่อกี้เห็นอยู่อันนี้คืออะไรเอ่ยเอาเป็นนี่ Speaker ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็น Spider ชึบนี้ทีวีนะครับ นี่เลยนะครับ และนี่ก็คือแก๊งของคอกแมนสู้กับแก๊งของ skibidi toilet ใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่าแก๊งของคอกแมนจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา และใครคิดว่าแก๊งของ skibidi toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาดูกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามครั้งนี้ 3 2 1 let's go นี่ยังไงเอ่ยโอ้โห คอกแมนวิ่งเข้าไปท่ามกลางฝูง skibidi แต่ ฉันยังไม่ได้เปิด ulti ยังไงตอนนี้นะครับคอกแมนยังไม่ได้เปิด ulti เลยฮะทุกคนรีบๆเปิด ulti สิไม่งั้นนายไม่รอดแน่เลย skibidi กำลังจ้องจะเล่นนายอยู่ไม่เป็นไรเพื่อนฉันไหวนะไม่ต้องเป็นห่วงฉันตอนนี้นะครับมองไม่เห็นเลยนะครับว่าคอกแมนยังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ที่อยู่ตอนนี้นั่นก็คือ ไตรไททันนะทุกคนไตรไททันยังอยู่นะครับแต่คอกแมนของเรานั้นอยู่ไหนเอ่ยฉันอยู่ตรงนี้มีใครเห็นฉันไหม เฮ้ยจริงเหรอเพื่อนนายอยู่ไหมฉันอยู่นี่ไงนี่แต่ไตรไททันไม่อยู่แล้วนะครับนี่ได้เวลาอยู่ของฉันแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับได้เปิด ulti แล้วนะครับนี่ยังไงขอเก็บทีละตัวหน่อยนี่โอ้โหทุกตัวหยุดนิ่งเลยนะครับเพราะว่าโดนหยุดเวลาด้วยคอกแมนกำลังจะขายแล้วมาแล้ว ยังไงล่ะเพื่อนเอ้ยทำไมเพื่อนฉันหายไปไหนวะเนี่ยโทษทีนะเพื่อนฉันเก็บมันไปแล้วที่เหลือก็เหลือแต่ลูกกระจอกของ skibidi นี่ไล่เก็บทีละตัวเลยนี่ยังไงตบไปหนึ่งทีโอ้โหไอตัวนี้ตายโคตรยากนะฮะทุกคน ยังเหลือเพื่อนยังไม่หมดแต่เลือดโอ้โหเลือดจะหมดแล้วเพื่อนยังเหลือใน G-Man เอ้ย G-Man อยู่ไหนเอ้ยโอ้โหไอ้นี่ไม่ธรรมดาเว้ย ulti มันแรงโอ้โหฉันฝากไว้ก่อนเถอะ และผู้ที่ชนะในรอบนี้นะครับก็คือแก๊งของ Skibidi Toilet ในรอบนี้นะครับเราจะเอาเมตาเวิร์ดมาด้วยนี่เอาเมตาเวิร์ดมาสู้ด้วยละกันนะฮะทุกคนเป็นเมตาเวิร์ดของสปีกเกอร์แมนแล้วก็ cameraman อยู่ตรงนี้ <laughs> กองทัพพวกฉันในที่สุดก็ได้เฉิดฉายสักที ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกองทัพของ Skibidi Toilet G-Man นะฮะรอบนี้แบบว่าเราจะเอาเฉพาะ G-Man มาเลยละกันนะฮะทุกคน G-Man อยู่ไหนเอ่ย G-Man ของร่าง multiverse สุดโหดของเขานะครับนี่ขอย้ายมาตรงนี้หน่อยละกันนะฮะแล้วก็เพิ่มมาด้วย G-Man เพื่อนๆของเขานะครับทุกคน นี่ มันจะติดปะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ G-Man ในร่างต่างๆนะครับนี่โอ้โหเอามาได้แค่นี้นะครับสำหรับ G-Man ที่อยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอเอาเป็น Rocket โอ้ตัวใหญ่เกินไปนะครับต้องเอาตัวเล็กกว่านี้นะครับจะเอามาไว้ด้านหน้าพวกนี้ละกันนะฮะก็ขอเป็นเอเลี่ยนละกันโอ้เอเลี่ยนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยอ่ะมา เอเลี่ยนในรอบนี้อยู่ด้านหน้าไปเลยส่วนตรงนี้นะครับต้องเจอกับแก๊งของรอบที่แล้วนะครับนาฬิกาแมนแพ้นะครับเพราะว่าพวกมาเยอะเกินรอบนี้นาฬิกาแมนขอแก้มือหน่อยละกันฉันจะมาแก้มือล้างแค้นพวกเองหน่อย แล้วก็เอาพวกนาฬิกาแมนมาให้หมดนะครับนี่รอบนี้นาฬิกาแมนขอล้างแค้นหน่อยละกันรอบนี้ฉันไม่แพ้อย่างแน่นอนนะชึบนะ แบบว่ามีแต่นาฬิกาทั้งนั้นเลยนะครับว่าแต่โอ้โหพวกนี้มันน่าจะมีแต่ไททันนะฮะ ถ้ามีแค่นาฬิกาแมนผมว่าน่าจะสู้ยังไม่ไหว งั้นต้องเอา Speakerman อ้าวติดเฉยอ่ะเอาไว้ตรงนี้ Speakerman แล้วครับแล้วก็ cameraman มาช่วยแล้วกันนะฮะ cameraman ตรงนี้ยืนได้ไหมยืนได้อยู่นะครับมาดูกันครับว่าสงครามในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่าแก๊งของคอกแมนจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา ใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2ใครคิดว่าแก๊งของ Multiverse Speakerman และ Cameraman จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์3มาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามครั้งนี้3 2 1 let's go นี่แบ่งแยกเป็นสองฝั่งโอ้ยมองไม่เห็นทุกคนเจอแต่เอฟเฟกต์โอ้ยดูเหมือนว่า Speaker น่าจะโดนลุมแล้วทุกคน พวกเราขอเก็บ Speaker ก่อนเลยละกันว่าแต่นาฬิกาแมนตอนนี้ยังไม่ได้เปิด ulti นะครับนาฬิกาแมนจะบอกนะว่าติดเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันงงนิดหน่อยฉันจะไปสู้ฝั่งไหนก่อนดีนะขอไอตัวนี้ก่อนเอ้าอยู่ๆผมก็มา warp ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยผม warp ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยน่าจะเข้าประตูอะไรสักแห่งนะฮะเฮ้ยนาฬิกาแมนเพื่อนตอนนี้เริ่มแย่แล้วนายต้องได้เวลานายต้องเปิด ulti แล้วเพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉัน ฉันยังอยู่นี่ขอเก็บหน่อยละกันไอ้พวก Multiverse ว่าแต่ Skibidi ไอ้อยู่ไหนเอ่ยแฮ่แน่จริงก็ขึ้นมาให้ได้สิไอ้แคมิราเฮ้ยแคมิราสู้กับแคมิราฮะแต่เป็นร่าง Multiverse ธรรมดาเอ้ยติดติดเพื่อนเดี๋ยวติดนี่อ่ะเอาขึ้นมา เอามาแล้วเพื่อนจะไปไหนนี่ยิงแค่นั้นฉันไม่ตายหรอกต้อง ulti ฉันเท่านั้นแหละ ดูเหมือนว่าแก๊งของคอกแมนชนะแล้วในรอบนี้ เย้